วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี กล่าวเปิดโครงการปลูกจิตสำนึกการคัดแยกขยะในครัวเรือน ชุมชนคูเมืองสุพรรณ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน สมาชิก สสช สมาชิกชุมชน และเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรม การคัดแยกขยะในครัวเรือน และฝึกปฏิบัติการคัดแยกขยะแต่ละประเภท ณ ที่ทำการชุมชนคูเมืองสุพรรณ